สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอรรถพลนงพาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรใน วันนี้เราอยู่ที่นี่แล้วครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย และนี่คือ1ใน 15 รพสตของอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ตำบลไกรในนั้นรับผิดชอบทั้งหมด 15 หมู่ และในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรในเองนั้น รับผิดชอบด้วยกัน 10 หมู่บ้านครับ
ตำบลไกรใน ทิศเหนือติดกับเขตพิษณุโลก ทิศใต้ติดกับตำบลป่าแฝก ทิศตะวันออกติดกับตำบลไกรกลาง และทิศตะวันตกติดกับตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองสุโขทัย การเดินทางมายังรพสตไกรใน หากเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลก มุ่งเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัย จะผ่านสี่แยกไฟสัญญาณจราจรที่อำเภอกงไกรลาศ เดินทางมาอีก 6 กิโลเมตร ซ้ายมือจะผ่านหน้าวัดอินทรีสังวร แล้วจะเจอจุดยูเทิร์นแรก กลับรถแล้วขับมาอีก 800 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงร้านบุญเลิศการเกษตร ขับตรงมาอีก 4 กิโลเมตร ทางด้านซ้ายจะเป็นจุดที่ตั้งของรพสตไกรใน หากเดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัย จะเจอแยกสัญญาณไฟจราจรที่โค้งตะนก ให้เลี้ยวขวามาทางอำเภอกงไกรลาศอีก 3 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงร้านบุญเลิศการเกษตร แล้วจะพบที่ตั้งของรพสตไกรในเช่นเดียวกัน พื้นที่ตำบลไกรใน ส่วนใหญ่ประชาชนประกอบอาชีพทำนาและเลี้ยงสัตว์ ในส่วนของรพสตไกรในเอง รับผิดชอบทั้งหมด 10 หมู่บ้าน มี 1,628 หลังคาเรือน ประชากร 5,600 กว่าคน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนั้น มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลไกรใน ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4 แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา 5 แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านหนองมะเกลือ โรงเรียนบ้านหนองบัว โรงเรียนบ้านป่ามะม่วง โรงเรียนบ้านวังขวัญ โรงเรียนวัดเสาหิน และยังมีโรงเรียนมัธยมอีกหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนไกรในวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก วัดในเขตรับผิดชอบมี 5 แห่ง ประกอบด้วย วัดปะกาย วัดหนองบัว วัดป่ามะม่วง วัดเกาะโสภาราม และวัดเสาหิน รพ.สต.ไกรใน มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 133 คน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำที่รพ.สต.จำนวน 8 คน ประกอบด้วยสายวิชาชีพจำนวน 5 คน พนักงานบริการ 1 คน พนักงานบันทึกข้อมูล 1 คน และผู้พิการมาตรา 35 อีก 1 คน
เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีมาตรฐาน ประชาชนเกิดความรอบรู้ด้านสุขภาพ และมีสุขภาพดี นั่นคือวิสัยทัศน์ของที่นี่ครับ
เราร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรไปด้วยกันกับคำว่า Create ความหมายคือ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ มีสัมพันธภาพที่ดี รักสิ่งแวดล้อม คิดบวก ลดอคติ พัฒนาทักษะความสามารถ และสุดท้ายต้องสนุกกับงานที่ทำ
ในปี 2568 นี้รพ.สต.ไกรในของเรานะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ นั่นก็หมายความว่าสถานบริการสาธารณสุขแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในเครือข่ายของหน่วยบริการประจำซึ่งเราจัดบริการด้านปฐมภูมิได้อย่างเป็นองค์รวม
ทั้งการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การตรวจวินิจฉัยโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพ แบบครบวงจร
กับพื้นที่ 2 ไร่ 47 ตารางวา ดูน้อยไปสักหน่อยใช่ไหมครับสำหรับรพ.สต.ในยุคนี้ แต่เราพยายามจัดสรรปันส่วนพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ให้ครอบคลุมในทุกๆกิจกรรมในการบริการประชาชน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าในแต่ละส่วนเป็นอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ด้านหน้ารพ.สต.จะเป็นจุดจอดรถสำหรับประชาชน จุดจอดรถผู้พิการ จุดจอดรถฉุกเฉิน ทางฝั่งด้านขวาของอาคารจะเป็นระเบียงสำหรับพักคอยของผู้มารอรับบริการ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน พื้นที่สะดวกในการเข้าถึง เราดำเนินงานตามมาตรฐาน ER คุณภาพ อาคารพัฒนาการเด็ก เราให้ความสำคัญกับการประเมินพัฒนาการทั้ง 5 ด้าน และสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค รพ.สต.เรามีห้องน้ำทั้งหมด 6 ห้องด้วยกัน แบ่งเป็นห้องน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่ สำหรับประชาชนทั่วไป และห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ ทั้งหมดนี้เราบริหารจัดการภายใต้มาตรฐาน HAS OPD เราได้ปรับปรุงให้มีพื้นที่ที่ทำให้ผู้มารับบริการเข้าถึงเราได้มากขึ้น พื้นที่ส่วนนี้ประกอบด้วยห้องทำงาน ห้องทันตกรรม ห้องตรวจ ห้องจ่ายยา และทางซ้ายมือของอาคารจะเป็นคลังยานอก ในบริเวณทางด้านหลังอาคาร จะเป็นพื้นที่ของอาคาร supply ห้องน้ำแยกชายหญิง ระเบียงพักคอย บ้านพัก ไว้รองรับการพักของเจ้าหน้าที่ และเป็นที่พักของนักศึกษาฝึกงาน ตรงส่วนนี้จะติดกับห้องพอดี ซึ่งห้องนี้ใช้ในหลาย ๆ กิจกรรม ทั้งห้องตรวจสุขภาพ ห้องพักผ่อน ห้องทานอาหาร ห้องประชุมเล็ก ส่วนคำว่าพอดี คือการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้สอนประชาชน ให้นำคำว่าพอเพียง ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อให้ตนเองมีสุขภาพที่ดีได้ ในส่วนนี้คืออาคารสูงอายุ เราใช้พื้นที่ส่วนนี้ในการทำกิจกรรมกลุ่มของชมรมผู้สูงอายุ เป็นพื้นที่ประชุมสำหรับอสม.และเป็นศูนย์สำหรับคัดกรองผู้ติดสารเสพติด บริเวณชั้น 2 ของรพ.สต.จะเป็นห้องประชุมในวาระต่างๆ และใช้ในการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมรพ.สต.ของเรานั่นเอง เราทำงานโดยยึดหลักค่านิยมองค์กร MOPH ของกระทรวงสาธารณสุข และเรามีค่านิยมองค์กรของรพ.สต.ที่สอดรับซึ่งกันรวมถึง 3 คำสั้นๆ ที่พวกเราใช้ในการทำงานเสมอ คือ สัมพันธภาพที่ดี สามัคคีทำงาน สานใจเป็นหนึ่งเดียว ทั้งหมดนี้ได้หลอมรวมเป็นวัฒนธรรมองค์กรของพวกเราดังที่กล่าวไว้ข้างต้น รพ.สต.ไกรใน ขับเคลื่อนการทำงานขององค์กร โดยคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อกำหนดทิศทางการทำงาน จัดทำแผนสุขภาพตำบล บริหารทรัพยากร ควบคุม กำกับ และประเมินผล รพ.สต.ไกรใน ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจหลักคือ ส่งเสริม ป้องกัน รักษา ฟื้นฟู และคุ้มครองผู้บริโภค รวมถึงจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิ ครอบคลุมทั้งระยะเฉียบพลัน ระยะเรื้อรัง ระยะประคับประคอง และระยะสุดท้ายของชีวิตตามกลุ่มวัย ตั้งแต่การตั้งครรภ์ ทารก วัยเด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน วัยสูงอายุจนกระทั่งเสียชีวิต การดำเนินงานในพื้นที่ ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ผ่านกลไกพชอ และพชต เราร่วมกับทางหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่น โรงเรียน ผู้นำ แกนนำกลุ่มต่างๆ วัด ตัวแทนภาคประชาชน มีส่วนร่วมในการเสนอปัญหา วางแผนการทำงานสอดประสาน ลงมือปฏิบัติ และสุดท้ายประเมินผลและติดตามงาน เราพร้อมภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดทำแผนสุขภาพตำบล เพื่อค้นหาปัญหาของประชาชน มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาสำคัญในพื้นที่อย่างแท้จริง ต่อจากนั้นเราได้คืนข้อมูลสุขภาพให้กับชุมชน เพื่อให้ประชาชนทราบปัญหาของตนเองโดยผ่านเวทีประชาคม จากการที่เราได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เจ้าหน้าที่ทุกสายวิชาชีพ ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะในองค์ความรู้ด้านต่างๆ การถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพให้กับแกนนำ การคิดค้นนวัตกรรม ผลงานวิชาการใหม่ๆ ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราจัดการกับปัญหาสุขภาพได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ และสิ่งที่เราหวังไว้อยู่เสมอคือ ประชาชนจะต้องมีสุขภาพที่ดี สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ พวกเราบุคลากรรพ.สต.ไกรใน จะไม่หยุดอยู่กับที่ เราจะตั้งใจปฏิบัติงาน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อตอบโจทย์วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีมาตรฐาน ประชาชนเกิดความรอบรู้ด้านสุขภาพ สอดรับกับแผนยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุข 20 ปี และก้าวสู่ไทยแลนด์ 4.0 เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ดังคำว่า ยกระดับการสาธารณสุขไทย สุขภาพแข็งแรงทุกวัย เศรษฐกิจสุขภาพไทยมั่นคง
สำหรับเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของกระบวนการทำงานที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะเห็นได้ว่าการดูแลสุขภาพให้ดีได้ไม่ใช่เรื่องยาก ดังนั้นหากเราทุกคนร่วมมือกันใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองและก็คนรอบข้าง รวมถึงสนับสนุนให้สังคมมีสภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี เราก็จะสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นรากฐานที่สำคัญของสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ